ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้ เราจะมา อ๋อ เสียงข้างๆมุ้งนี่ คือ พี่เอง <laughs> พี่คิง พี่คิง
ให้มาหา
เราจะเปลี่ยนเป็นชุดอะไรดีนะเอาชุดอันใหม่ดีกว่า
หากบอดทางว่าจากทางกันนอ
ชุดที่เรา ทำอะไรเจ๊มัง
สัตว์
อะไรวะอะไรวะ
2020แล้ว
นี่ไงเจอละ ตรงผมเราก็ชอบอันนี้ อาเอเออาเออือาเอ
โหค่ะ ถ้ามึงเชื่อมึงก็จะน่าเวียงมากเลยนะ
น้องชอบ ชุด
หน้าวับหน้าวับตัวซีเบียสเตอร์
โอเค โอเคค่ะทุกคน
อืม
เรา
ใส่
จะไปรู้ความลับเกี่ยวกับตัวผู้ชายในชุดอันนี้นะคะ
โอ้ เป็นช่อง
เดี๋ยวเราจะ
ไปชุบ
พาไปดูนะคะ
ดาว ดัก
มันโฆษณาเดี๋ยวเราขอตัดคลิปไปก่อนนะคะ
โต ได้
เราจะไม่ฟังนายอีกเลยค่ะ ฉันจะไม่ฟังนายอีกเด็ดขาด มุกข้างๆเสียงดังมากค่ะ
มันเป็นอย่างไร
มุกข้างๆเขาเสียงดัง
Working
โฆษณาลืมปิดเน็ตอ่ะ
ดูดอมเบล
มัน วันนี้ไปจากใครครับตอนนี้เราจะไป ความลับของไอ้เจ้าตัวผู้ชายที่ใส่ชุดผู้หญิง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
ถามจริงธนูถามจริง โอ้ยเพื่อนเอ้ยอยากย้อนเวลาเหลือเกิน เชื่อความผิดครั้งนี้จะชดใช้อย่างไร
นะคะกดไปที่ตรง กดไปที่ตรง นี้นะคะเราขอ
คุยทั้งวันคุยกันไม่ได
ถ้าเราไม่มีวิธีแก้เลยเราก็ไม่ต้องแบบ
้
เดี๋ยวเราให้ดูนะคะมันจะหลานนะคะเดี๋ยวเราให้ดูตรงเลย
ไอ้ตัด
เลื่อนไปด้านล่างสุดนะคะ เราจะเจอลูกศรสองอันนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาอันนี้เนาะ
มึงเจออีกแล้ว
ข้างหลังมันจะโล่งนะคะ
จะฟินิกเขาหาพ่อมึงหรือ
ข้างหลังมันจะโล่งหน่อยนะคะ แต่ตรงนี้ข้างหน้านะคะมันจะเถิกเลย มันจะเถิกเลยนะคะทุกคน มันจะเถิกเลยมันจะเถิกเลยนะคะ เรามีวิธีแก้นะคะที่เรากดหายตัวแล้วก็ มันก็จะมีมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ไปดิ ให้มัน ไม่รู้ทำอะไรไม่รู้ ให้มันไม่รู้ทำอะไร ดูแม่งอะ
วะ
โอ้ โอเค ของสีรู้นะคะว่า
อยู่ฝั่งนี้โอ้โหช่วยกูด้วยเถอะ
เดี๋ยวเราจะมา สอนทำเสียงเท้านะคะ นี่นะคะเสียงเดิน
โอ้ยล้มเหี้ยเฮ้ยมึงจะฟินิกหาพ่อมึงเหรอ
โอเคมาวิ่งวิ่งวิ่ง
กูกำลังจะตายเหี้ย
ทำให้มีสีเท้าโดยมีเดินสีเท้าโดย
หลายหายเลย
ทำได้นะคะกดไปที่ตรงนี้แล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะคะ
กู ไม่จะหมด
เราจะชอบมีเสียงเพลงมากกว่านะคะ
ต้องโดนไป
มันจะมาสอนไปบ้านโดราเอมอนนะคะ
มี ธนาคารไม่มีปืนบ้าง
แล้วก็อะไรมอนไม่รู้กลมๆไม่รู้ชื่อนะคะโดราเอมอนอะไร
นี่ทีนี้วิงแมนกับวิงแมนแล้วก็เทอร์โบชาร์เจอร์
โดราเอมอนโดราเอมอนอะไร เดี๋ยวเราจะให้ดูนะ
ลงไปเลย
โอเค
เยอะป่ะเยอะป่ะ
เดี๋ยวเราจะ
โอ้มันขนาดนี้เลยเพื่อน
เราคิดคงไม่ต้องเอานะทำเลขเลย
ตายยัง
กดตรงนี้นะคะกดตรงนี้ ตรงนี้
ไปได้ป่ะ
ถ้าใครยังไม่ อันนี้นะคะเราไปดูช่องพี่ปอได้นะคะ โอเคไปที่
โอ้ยิงตั้งหลายหลายนัดไอ้สัตว์โดนแม่งนัดเดียว
811 ให้กดจุดอะไรก็ได้นะคะ
โอ้โหมาถึง
616
กูหมดแล้วกระสุนเฮฟวี่กู
16
ตอนนั้นเหลือ19 นัดแล้ว
5 8 0 1 8 0 1 2 1 4 2 1 4
ใช่ เอาใครวะ
ไม่ได้ค่ะ
กูก็มานี่เฮีย
งั้นเอามารีวิว
โอ้โหเถอะยิงมานัดเดียวไอ้สัตว์มา
บ้านของเราเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวจะพาไปดู
เออเฮีย
เดี๋ยวจะพาไปดูเต็นท์นะคะ มันแบบจำไม่ได้แล้วค่ะว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะจน
กูไม่อยากพูดอ่ะว่ากูไม่มีกระสุนอ่ะ กูเอา turbocharger ปาใส่หน้าแม่งแม่งตาย
เราพาไปดูเต็นท์นะคะ
เรื่อง75
เดี๋ยววันนี้จะไปดูเต็นท์กันเลยนะคะมันง่ายมากอะสร้างง่ายมากเลยค่ะทุกคน
ตายไม่ได้ ต้องทำควยอะไรอะไรนี้
ไม่สร้างมาเมื่อวานเอง มาควรจะเห็นอะไรปลิวมาตรงนี้นะคะ
ฟินิกก็ทำเหี้ยแทนที่จะเอาเวลาฟินิกเข้าประชุบกู
ปลิวมา เยอะมาก สวยมากเลยค่ะทุกคน
ไปยิงเขาก็ได้เออ
เต็นท์อะ แบบอึ้งมากเลยว่าตัวเองทำอย่างนี้ได้ไงวะเป็นเต็นท์คู่รักนะคะ
กูแทบร้
เต็นท์คู่รักนะเนี่ย
นี่ว่าไงครับ
แล้วก็มีแบบ ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยด้วย ก็มีตู้ล็อกเกอร์อ่างอาบน้ำมีเป็ดอยู่ข้างในเนี่ย
ไม่ใช่ไหน
มีตู้ล็อกเกอร์นะคะ ตรงนี้ที่สร้างตรงนี้นะคะ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนอยู่ที่ไหนนั้นสไปเดอร์แมน
สามารถโดดเข้าไปได้นะคะ ขึ้นไปดิ
สไปเดอร์แมน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งค่ะ อันนี้ดูเขาแบบสร้างมาเยอะมากเลย ชอบอ่ะ ชอบมาก ข้างในก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สร้างมันจาก ผ้าห่มหรือว่าอะไรนะ เราก็สามารถนั่งตรงพื้นได้โดยไม่ต้องแบบ นี่นะคะ นี่เรานั่งบนที่นอนแล้วดูอะไรได้สบายสบายเลย
อาจารย์ครับ 20คนครึ่งแล้วนะฮะตอนนี้
โอเคตอนนี้อ้าวพี่คิงอัดคลิปเหรอ
ที่หาอะไรเดี๋ยว
อ่ะ
ลูกค้าซื้อไป
แล้วขอปิดเสียงเดินก่อนนะคะเพราะว่า
8ปีแล้ว บอกว่ายังทนทานหายห่วงเป็นเครื่องนอนสับ
มันเสียงดังไง
เตียงลอยใช้ได้อีกนานกับลูกค้าตอนแต่งตัว
แล้วก็สามารถแบบ โรแมนติกได้นะคะเนี่ย
แล้วกี่บินอ่ะ
บ้านเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มนะคะ
728บิน
เดี๋ยวตกแต่งเพิ่มพรุ่งเดี๋ยวเราจะตกแต่งเพิ่มเดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวนอน
อ๋อ
อุ้ยมันนอนยาก มันนอนยาก
โอ้โหปืนพก RE 2กระบอกอ่ะคุณคิดว่าไงอ่ะไม่ใช่ RE P20 2กระบอกคุณคิดว่าไงครับ บ้านหลังเดียว ก็แม่งคิดถึงเธอเลยแหละ
นอนยากนะคะเนี่ย โอเค ขอตัวลาไปก่อนนะ บอก
สบายดี